เป็นประเพณีส่วนหนึ่งเนาะที่พ่อแม่ ญาติพี่น้องนะครับเพิ่นเฮ็ดมา บางเทื่อเฮาก็เฮ็ด อุทิศส่วนกุศลนะครับไปหาผู้ที่ล่วงลับไปบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้อง
เอารอ เอารอติดตามไปนำกันครับผมเนาะ
เมียจังซี่นะครับ ลูกผัวจังซี่นะครับเอา
เพราะว่า
ที่เป็นความเชื่อเฮานะครับก็เฮ็ด
หมดเต็มที่
เพื่อจะได้เป็นบุญนะครับไปถึงผู้เพิ่นล่วงลับละขันไปนะครับ ล่วงลับละขันไป ให้เพิ่นได้ไปสู่ หม่องที่ สะดวกสะดวกสบายนะครับก็ได้ไปมาอยู่หม่องใหม่นะครับเฮาก็ฝาก ภาวนาไว้จังซั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับก็ต่อมาลูกมาหลานมานะครับอันนี้ก็ อ่าบ่ว่าจังได๋เฮาก็ มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อนะครับมันมันถูกต้องนะครับ
โล หาโลดก็สิ นะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจังรอ ติดตาม รับชมรับฟัง บรรยากาศไปนำกันครับผมเนาะสำหรับวันนี้
ครับนะครับ แม่แม่สมหมายเนาะคำภาษี อันนี้ก็อีกผู้หนึ่งที่เพิ่นเป็นแม่ครัวนะครับแม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ
สาธุสาธุโอกาสข้าพระพุทธเจ้าน้อมอาราธนา
สำหรับ แม่ครัวพ่อครัวนะครับที่มาร่วมงาน
คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า
จริงๆแล้ว ฝ่ายแม่ครัวมันก็แต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่เพิ่น
คุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน
มาใช้งานเนาะ
ตลอดทั้งปู่ขุนพลกรมหลวงประจักษ์ผู้พิทักษ์รักษาเมืองอุดร
เอา บางคนก็ว่า
ให้ประสบนิกรชาวอุดรได้อยู่อย่างมีความสุข
บ่ให้เกี่ยวเขาก็เพราะว่าบุญมันแล้วนะครับเอาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับอีพ่อแม่แม่ครัวทั้ง
บัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าน้อมอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้น
บ่ว่าจะเป็นกุ้งใหญ่กุ้งบอนทอนนะครับ
จงได้เสด็จยาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล
ที่เพิ่นมาปักหลักให้
ในงานบุญกฐินในวันนี้และขอเทพเจ้าเหล่าเทพาเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายนั้นจงช่วยดลบันดาล
เพิ่นเอาว่ามันมัน บุญจ่อแล้วเอาเขาไว้ซะก่อนเขาขาเด้อเขาก็ได้
ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง
เพราะว่าเอาบุญแล้วซะก่อนแล้วค่อยไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็ได้หลังจาก
ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศ ขอให้มีฤทธิเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่
เราเอาบุญเอาทานแล้วก็ค่อยไปลง
ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้ดังใจปรารถนา
เกี่ยวข้าว นะครับ
ในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทิน
สา
สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค
เพิ่นก็มันก็ยากทางแม่ครัว บ่ได้มีโอกาสนะครับที่สิมาเฮ็ดบุญนำ
วิมาเน
เพราะว่าเพิ่นค่า เฮ็ดกับเขากับน้ำนะครับต้อนรับขับสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ
ทีเป รัตถิจะคาเมตะรัวนาคะอเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันต
เอาขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ ทางแม่ครัว ในโอกาสช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ
ุ เทวาช
ของ
ราธะรวิสเมยะขะคันทพนาคาติตันตาสันติเก
มาได้ สมทบนะครับได้สมทบ กับต้นเงินนะครับมากน้อยมาหลายก็ไปตามอัตภาพเฮาล่ะนะครับเฮาเฮ็ด
ยังมุนิวะรวจนังสาทโวเมสุนันต
ก็ได้น้อยได้หลายๆหลายตามเพิ่นว่าเนาะบ่เป็นหยังเฮ็ดไว้ตื้มไว้
ุ เอาแค่นี้ก่อนบุ
คือปีนี้เ
ไอหลายก็เลยเฮ็ดได้ประมาณส่ำนี้ล่ะปู่
ครับผม
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุพุทธังเปิดสังฆังเปิดธัมมังเปิด สาธุเด้อขอพระคุณเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทานเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าดินเจ้าหญ้าเจ้าแม่ธรณีผู้ปั้นน้ำให้กินผู้ปั้นดินให้อยู่ภูมิสถานแห่งนี้ที่ลูกหลานได้มาขอสักการะบูชา มีมากมายทุกอย่างทุกประการได้นำมาแก่ถวายแก่ องค์พระภูมิเจ้าที่ผู้เป็น อาสิ่งสถิตอยู่สถานที่นี้ขอ อาลูกหลานได้นำมากมายและทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้นำมาถวายขอเจ้าปู่เจ้าย่าผู้เจ้าตาที่ผู้ที่ตาไกลผู้มีญาณอันสูงสุดที่อยู่ภูมิแห่งนี้สถานที่นี้ เรามีหนังกลางแปลงให้ปู่เบิ่งพร้อมจ้าหนังกลางแปลงก็คือเป็นจ้างมานั่นล่ะปู่ขออานุภาพบุญนี้จงมาปกปักรักษาเจ้าภาพใดที่เพิ่นได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันขอขออานุภาพ
พี่น้อง
จงบังเกิดขึ้น
ท่านเจ้ามาท่านแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาบันดลบันดาลให้ลูกหลานสำเร็จลุล่วงด้วยดีปรารถนาสิ่งใดขอให้ทุกลูกหลานได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอหลวงปู่หลวงตาที่เพิ่นอยู่อารามแห่งนี้อยู่สถานที่นี้ ขอหลวงปู่หลวงตาผู้เพิ่นอ่าสิ่งสถิตอยู่อารามแห่งนี้จงมาบังเกิดขึ้น ในบัดนี้เป็นต้นไปมาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานมาทำพิธีให้ลูกให้หลาน มาเอารับศิลปะผู้ปูในปากอย่างที่ลูกหลานได้เฮ็ดมานี่ ขออาพระผู้โสภิตสิริธรรม จงมาเป็นศักดิ์สิทธิ์พยานทองมาเป็นประมุขประธาน
สาธุสาธุสาธุครับ
อันใดไก่คองให้ลองอุปสรรคอันใดอย่าเกิดขึ้น ผู้ขึ้นมากกะขอให้ร่ำร่ำรวยๆเกิดอันใดให้คองให้ลองเด้ออย่ามีอุปสรรค แม้แต่อันหนึ่งอันเดียว
ให้เจ้าได้เห็นเงินเต็มผ้า
ครับผมเนาะจังใดก็จัง รอติดตาม
ขึ้นมาให้เจ้าเห็น
เนาะ คือเพิ่นมาเลี้ยงปู เลี้ยงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลี้ยงปูภูมิอยู่ในวัด ได้เพียงเด้ออยู่แห่งหนตำบลใดเพิ่นก็ เลี้ยงเนาะหรือว่าเป็นบุญกฐิน มันก็จัง
หยุดเลยหยุดเลย
เอาเดี๋ยวก็จังรอ
จุดประโสกประไส้ปรารถนา
เอาเพิ่นก็จะได้จุดประทัดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโชคขอไส้ไปนำกัน
มองแล้วให้วางซองนั่น
สาธุสาธุสาธุครับผม
ทั้งกรรมนั่นโทษอย่ามีโทษสาความโกรธ
เอาเฮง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 รวยรวยไปด้วยกันครับผมเนาะ เอา
นั่นให้หายสิ้นปินบันหนีเด้อแม่เด้อ กรรมอย่ามีมาตองสนองนั่นจังไรคิดจังไรให้เจ้าได้
อืม เอาพี่น้องเอามาลุ้นยอดไปกันครับผม
ขอให้กันนั่นสมดังปรารถนา
มาลุ้นยอดไปด้วยกัน ยั่งบ่ล่ะ <laughs> เออเอา ลุ้น หางประทัดไปกัน โอ้ ใส่ปืน ใส่ เอาใส่ปืนใหญ่เลย
เป็นว่าพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ไผมันก็แล้วแต่
ยิงปืนใหญ่เลยพี่น้อง เออ
เป็นพ่อแม่ลูกเต้าหรือเฒ่าแก่สลาตลอดถึงเจ้าฟ้าจอมราชทุ่งเสวย
หืม
บรรพชาอรหันต์พระบวชทรงศีลสร้าง
เอายอดมาขันบ่แม่นบ่
บ่มีทางที่หนีมุมสังขารคนเพิ่นปรุงแต่ง
หืม
มันมีมือและแก่งปั่นมือเปลี่ยนย่ามตามเดือนปีเหตุการณ์นั่นลำยังจะคำสอนเจ้าโสตะเพิ่นเทศโปรดเทศนาบอกไว้สังขารนี้บ่เที่ยงธรรม
อื ม เห็นบ่ละบาทเนี่ย หืม เห็นไหม
คำกล่าวไว้ดวงยอดเทศนา
เออยุพา
อนิจจาวัฏสังขาราลดบ่มีทางเว้น มีแต่เว้นที่น้ำจอกก่อตามน้ำไหลสูงเศร้าส้นเลขบ่ได้ไผแท้กระดังกัน
เออ
แปด
มิฉะนั้นท่านไผไม้อยากงมข้ามว่วงสงสาร
รอสักครู่
อยากไปถึงนิรพานบอนพระองค์เพิ่นไปห่ม
เออ เออบังไว้บ่
บังไว้
คำนั้นเป็นคำท้าทางพระศาสนาให้เฮาได้
ฮะ เป็นตัวไหนครับ
อย่าลืมกลับ
เข้าใจ
ถ้ากลับก็ต้อง
ว่าจังไหนพ่อใหญ่ว่าจังไหนแม่ใหญ่เจ้าอยากไปอยู่
เอาแปดตั้งไหนก่อน
แปดเป็นสองแปดมันแปดแปดเลยมันจะเป็นสามแปด
สันบ่เพิ่นรอเจ้าอยู่สวรรค์
โอ้ยสามแปดครับ
อยากไปพ่อหนทางให้รอส่ง
สามแปด
มาเองว่าสาม
ให้ทางส่งไปถึงหุ่นเด้อแม่เด้อ
เพิ่นบัง โอ
เพื่อเป็นทุน
้
ใช่ไหม
สแกนทางระหว่างเพื่อเมืองป่า
อ่าเพิ่นบอกว่าบ่มีอะไรมาหาเอง
อืม
ซ่อนไว้แอบไว้
โอ้ย
คนสลาคน
ปูบังปู
หน่อยเนาะ
เฒ่า
บัง
พี่น้อง
อืมเห็นไหมมาหาเอง นะคะ
โอ้ยกับแปดแปดแปดพี่น้อง
ชื่อว่าอยู่ไก่ฟังชื่อว่านางไก่หอยนั่งสีล้วน
เอออย่าลืมสองแปดสามแปดเออ
อ่า
เข้าสู่ถม
ไปหาใส่ได้แปดสามตัว
ยานางหอยลม
อืม
แปดแปดแปด
ขั้นคิดว่าสินั่งตาย
ไม่เท่านี้
อืม
จักมือใดยามใดแม่นไผ
เดี๋ยวเท่านี้ล่ะ
อ
บ่ท่านหูพุทธ
ื
แปดแปด
แปด
องค์พระ
ม
สาม
สัพพัญญูเจ้าไทยเฮาเพิ่นแห่งเลิศ
แต่ว่าน้อยหางมากเลย อ่า
สองอย่าลืมมาเลขแม่มันมาสองอาจจะเป็นสองแปดก็ได้
ต่อแน่ เพิ่นประเสริฐเอื้องเอื้องยังเข้าสู่ตะวัน
อื
เลขแม่มาแล้วบ่
ม
ย่านไหนเด้ย่านบ่เห็นพ่อแม่นี่นายนั่งจากทั้งคน
แม่เอ้ข่าวๆซื้อสองแปดนะมีแต่ว่าแม่ว่าได้เบิ่งคักแต่ว่าคิดว่าสอง
ว่า
ให้เจ้าหากุศลใส่ตนข้าเล่า
อ๋อ
สอง
ไว้
พี่
แปด
สองแปด
น้อง
แปดเอาไปห้อยไว้ตรงไหน
สามแปด
เชิญเด้อ
ล่ะแม่
อืม
ครับเชิญเจ้าหาแสงตะเกียงใต้ไปใน
แปด
เอาครับผมเนาะ
ทางที่ใสซอง
แปด
จังสิถึงแม่งอวิมานกว้าง
แปดแปดแปด
อ่า
โอ้ยเพิ่นบังไว้เนาะพ่อเนาะ
สว่างสบายไม่ใหญ่เอ้
อ่า
ยสา
อ่าตองแปดครับผมเนาะ
ธุ
แปดสามก็แปดสามกับแปดสอง
อ่า อ่า
คือสองแปดสามแปด
อ่าสองแปดสามแปด
สองแปดสามแปด
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าศาสนาเฮานี่มันมีดี
อ่า อ่า อ่า
ทุกทุกอย่างดอกแม่
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
ได้ก่อสร้างกุศลซอยซอยกุศล
อ่า อ่าสำหรับอ่าวันนี้
ที่ได้ลุกได้พ้นหมูแยงกันดาน
มีเนาะประมาณอ่าสองแปดสามแปด
แล้วไปถึงนิรพานบนทองเพิ่นไปมุม
เนาะขั้นมัน
ต่อมานี้จะมี
อ่าขั้นมันจะเป็นตัวนี้
สาวคนโกโมทนาท่านต่อ
เนาะ
หัน
เออสาวสวยๆรอๆงามรอออกละอาจีกินกาดอกทาย
ครับผม อื ม
ถ้านั้นต้องไปหันตัวนั้นตัวนี้
ทาง เรามาว่างเงินให้เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ครับผม อืม เอ
กระดาษเปล่าพระเจ้าหนูหลาจัง
อ เขียนเลยเขียนเลย
เดี๋ยวจะเขียนเดี๋ยวจะเขียน
งาม
เนาะ
น้ำ
ครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอเอาได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เออยังพ่นหน่อยคอยเล่นดอก
เนาะอาจจะเพราะว่าเป็นบุญเพิ่น
ค่ะ
แม่เอ๋ย
เสียงอาจจะว่าชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
บนว่าเต็มมือนี้มือไม่จึงมาเสริมเติมกันไปกันมา
เนาะครับเนาะ แนวทางส่วนตัวของคุณแม่เพิ่น เพิ่นก็ ให้แม่นมาหลายงวดแล้ว
ส่วนหมุนที่ไหลหล่น
เนาะ อ่าจังใดกับเพิ่นมา
เติมกันไปกันมาส่วน
ส่วนตัวเพิ่นสิบหกสิบเจ็ดครับผมเนาะ
ค่ะ
หมุนผลาหล่น
อ่าอาจจะมาบนมาลางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ด้วยกุศลที่
ค่ะ
อ่าสำหรับเลขหางประทัดงวดนี้ก็คือ
เฮาสร้าง เป็นถนนหนทางให้เฮาได้บ่เสียปองขึ้นสว่างของคำไปคองทา
แปดแปดแปดครับผมงบหน่อยอย่าพลาด มาฝากไว้ครับผมให้เป็นแนวทาง ครับผมฝากไว้ครับผม